สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาว นี่บ่าวอ็อด มาหาเห็ดพี่น้องขึ้นภู หลังจากกลับมา จากอำนาจก็ไข้แตกไข้แตนจากอุบลเนาะ ก็กลับมาถึงหนองคายแล้วเดินทางปลอดภัยพาปู่ไปเนาะพี่น้อง มาชมคลิปนี้บ่าวอ็อดจะพาขึ้นภูเก็บเห็ดก็ยังว่าทันได้หายไข้ดีพี่น้องก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง นี่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวอ็อดให้เบิ่งครับนี่พี่น้องเต็มกระต้าเลยครับ โอ้เดี๋ยวหาเห็ดไปเอาเจอเห็ดผึ้งอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บเห็ดกันครับพี่น้องนี่ นี่คือเห็ดผึ้งครับพี่น้อง เห็ดผึ้ง นี่ครับเห็ดผึ้ง กินได้พี่น้องเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราว่าจะได้เห็ดอีหยังบ้าง ก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวอ็อดสิพาไป มือ มือจับ ก็บ่มีครับ ก็บ่ได้เอามาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาผู้เดียวด้วย เขาหัวที่หายไข้กันเลยโอ้อยากขึ้นภูเก็บเห็ดเห็นข้าเจ้าว่าเห็ดออกหลายเนาะพี่น้องเพราะว่า บ่าวอ็อด สิพาพี่น้องหาเห็ดเนาะเอาแบบกันสดๆแบบเอาจะจะไปเลยนี่พี่น้อง นี่คือเห็ดพี่น้องนี่นี่นี่เห็นป่ะครับ เห็ด เดี๋ยวเราก็ได้เห็ดแล้วพี่น้อง เป็นเป็นเห็ดนั่นแหละนะอ่อนเนาะพี่น้อง เห็ดนั่นแหละนะอ่อนพี่น้อง นี่ครับเก็บเล็กผสมน้อยไปพี่น้อง เห็ดกินได้ครับช่วงนี้กำลังเห็ดกำลังเกิดเนาะพี่น้องเอาออสสิพาพี่น้อง เอฟ ซี สองฝั่งไทยลาวก็ดีเนาะ ไปหาเห็ด หากันไปเรื่อยๆโน่นโน่นพี่น้อง โอ้ เห็ดช่วงนี้เห็ดนั่นแหละนะอ่อนกำลังออกครับพี่น้อง ก็หากันไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ครับเห็ดนั่นแหละนะอ่อนกำลังออกพี่น้อง เห็ดครับพี่น้องโอ้ยุงหลาย มาผู้เดียวว่ามีมือกล้องมาพี่น้องแล้วจับก็บ่ได้เอามาโอ้ ก็เลยเออเอาหาเห็ดพี่น้องเอามา หาเห็ดนำกันครับพี่น้อง เอาเอาสิพาหาเห็ดครับนี่นี่นี่ เห็ดงามๆดอกงามๆพี่น้องดอกงามๆครับ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บเล็กผสมน้อยไปพี่น้อง เอาอย่าไปเลือกว่าต้องเอาหลายเทื่อเดียวพี่น้องเก็บทีละดอกสองดอกแต่มันก็ได้หลายพี่น้องไป น้องเขาหาไปเรื่อยๆมีตรงไหนอีกเนาะ เห็ดกำลังเกิดพี่น้อง นี่ครับ นี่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 เห็ดนั่นแหละนะอ่อน กำลังเกิดพี่น้อง นี่พี่น้อง กำลังเกิดพี่น้องเดี๋ยวเราบอกเอาสิพากันไป นี่นี่กำลังเกิดพี่น้อง บัดนี้เขาหาไปเรื่อยๆพี่น้อง เอานี่ครับโอ้เกิดหลายพี่น้อง เกิดหลายครับพี่น้องนี่เห็นบ่ พี่น้องบอกเอาสิพา พี่น้องให้เบิ่งครับ นี่ครับ เกิดหลายพี่น้อง เก็บใส่กระตาไปเรื่อยๆพี่น้อง เก็บเล็กผสมน้อยเราอย่าไปเลือกว่า นี่พี่น้องเดี๋ยว ดูครับโอ้นี่ครับ เยอะเลยพี่น้อง พอได้อยู่พี่น้อง ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องนี่นี่ นี่พี่น้องโอ้เป็นจีจีก็น้อยๆก็มีพี่น้องนี่นี่ นี่นี่พี่น้องนี่ครับเห็ด มาบ่าวออดพาพอเก็บเห็ดครับพี่น้อง มีอีกบ่ บ่าวออดเห็นอยู่นะครับนี่นี่นี่ นี่พี่น้อง นี่ครับเห็ด เห็ดนาแลนาอ่อนกำลังเกิดพี่น้องหลายหลายพี่น้องมาเด้อ เอา บ่าวออดสิพาไปหาอีกไปเรื่อยๆว่าสิได้อีกบ่ ว่าสิมีอีกบ่ครับพี่น้อง ก็หากันไปเรื่อยๆเนาะ อ่อนมันอยู่ทุ่งภู เดินยากหน่อยพี่น้องกว่าสิได้เห็ดเนี่ย พี่น้องไม่ใช่ว่าที่หาได้ง่ายๆพี่น้อง ก็ เดินยากพี่น้องบ่มีมือกล้อง ก็ โอ้ยุงก็หลายพี่น้องโอ้โทษเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ถ้าไม่สะดวกการ ถ่าย ก็ ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องก็หาไปเรื่อยๆ พี่น้องพอมีพอได้กินอยู่ เดี๋ยวเราพาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง <coughs> บรรยากาศก็หลายยุงก็เยอะ ถึงภูก็บ่ได้ถ่ายเห็ดบ่มี ไปถึงไปทางภูนู่นแล้วเห็ดบ่หลายพี่น้อง มาได้มาได้กินอยู่ข้างล่างพี่น้องนี่เต็มกระต้าเลยพี่น้องมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน อดพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเนาะ เดี๋ยวหากันไปเรื่อยๆ พอได้กินอยู่พี่น้อง ก็ต้องระมัดระวังครับ เดินมันอันตรายมันเป็นป่าเนาะพี่น้อง เห็นบ่ถ้าพลาดก็คือเจ็บนะพี่น้องเห็นบ่ มันเป็นภูลงไป พลาดคือเจ็บเลยพี่น้องก็เรา ก็ต้องหาไปก็ระมัดระวังเนาะพี่น้องไปพี่น้อง เอาไปเก็บเห็ดกันเรื่อยๆครับ เอาคลิปนี้บ่าวออดสิ ฝาก เอฟ ซี ก็ <coughs> ให้พี่น้องเห็นกันว่าเก็บกันสดๆเนาะ โอ้เจ็บ ทั้งหนักน้ำ เมื่อยพร้อมพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องถ้า มันให้ความบ่สะดวกกับ เอฟ ซี เนาะคลิปนี้ ก็บ่ได้ตัดต่อพี่น้องเอากันสดๆ พี่น้องก็บ่ได้ตัดต่อพี่น้องเอากันแบบ ยาวๆกันเห็นกันจะๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวออดสิพาไปว่าหาเห็ดนี้อีกบ่ ก็หากันไปเรื่อยๆครับ ก็พอได้อยู่เมื่อกี้ก็หมานถ้าหมานก็หมานเป็นชุดพี่น้อง เป็นชุดเลยแบบ พอได้หมานทั้งหมานก็แบบเป็นไอ้นี่เป็นกระตาเอาเอฟซีเอา เอาไว้สำนี้ก่อนเนาะ ก็ เดี๋ยวเราก็ซิมา หาลุงพลพอดีเลยได้บ่ลุงพล วันนี้ผัวเพิ่นหัวที่ขึ้นมาคือกันพี่น้อง มาผู้เดียวครับพี่น้อง วันนี้เอาคลิปนี้บ่าวออดสิฝากไว้ เอฟ ซี ไว้สำนี้เนาะ คลิปหน้าเขาค่อยว่ากันใหม่ เราจะไปที่ไหนต่อเราเราค่อยว่ากันครับสวัสดีครับ